ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ตรงหน้างานอ่าเก่าๆเดิมเรา แต่ว่าเราก็เคยให้ลูกสาวถ่ายไปให้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะ อ่าลองวางกล้องนะครับ ลองวางกล้อง โอ้ เจอรถสวย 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 เดี๋ยววันนี้จะลองวางกล้องถ่ายดูนะครับ จะลองวางกล้องถ่ายดู โอ้ ไอ้ตองยังไม่เสร็จเลย ตองยังไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวหาที่จอดก่อน นี่นะครับ ที่โยกเมื่อกี้นะ เรามาจากฝั่งนี้นะ อยู่นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะต้องชิดซ้าย เอ้ย ชิดขวาไปนี่นะ ชิดขวาไปนี่ แล้วก็เริ่มเลี้ยงตูดมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็หัว บิดไปตรงโน้น เมื่อกี้ก็จะติดปัญหากับคันโน้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ค่อยๆบิดไปโยกใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ อ่า ก็เข้าไปเรียบร้อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ สุริยาพาบรรทุก เจอกันคลิปหน้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าอยากรู้ภาษาเขมรก็ดูคลิปให้จบนะครับ เจอ ยักษ์เขียวน้อยอีกแล้วอีกคันหนึ่ง ไม่กล้าขอนะ พี่กำลังขึ้นงานอยู่ ไม่กล้าขอรีวิว สำหรับคลิปนี้ขอสอนภาษาเขมรอ่า ให้สามคำเลยแล้วกัน โซเซาตึด วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ โซเซาตึด วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ภาษาไทยบ้านผมก็จะเรียกกันง่ายๆเลยนะ โซเซาอาตึด ไงโซไงเซาไงตึด ศุกร์เสาร์อาทิตย์เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ